พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บดอกฟันสิงโตเด้อจ้ะเด้อมีแต่ดอกใหญ่ๆตาสะอ่อนหลาย ต้นก็ใหญ่ๆงามๆดอกก็ใหญ่ๆเบิ่งดอกมัน เห็นบ่จ้ะเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ดอกใหญ่ๆมาเก็บกับยายหลานจ้ะเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน เออดอกมันกำลังสิบานก็หลายอยู่จ้ะ หาเก็บเอาอัน ไปเฮ็ดน้ำผึ้งเด้อจ้ะเด้อ มาเก็บดอกฟันสิงโตไปเฮ็ดน้ำผึ้ง ดอกใหญ่ดอกงามอีหลีพุ่นน่ะ งามคักงามแน่ นี่ยายเตี๋ยวเก็บได้หลายอยู่ นี่จ้ะ ซ่ามันดอกไหมซ่ามันอันบ่ทันแก่จักหน่อยมันแก่นี่โอ้ย จักหน่อยมันแก่แอ่น เหลียงเต็มอันนี้เลยล่ะ พ่อใหญ่ว่าอั่นอย่าไปเก็บไก่ทางหลายเด้อ <laughs> มันบ่ไก่ทางเด้มันไกลเติบเด้พุ่นน่ะทาง มันไกลเติบเด้ บ่เก็บไก่ทางดอกอยากอายคน แล้วก็สิว่ามีคนไทยอยู่นี่มาเก็บเนาะ <laughs> ฝรั่งบ่เก็บคือคนไทยเฮา <laughs> เอ้ย มาจะมาเก็บนำกันมีแต่ดอกงามๆนี่ มีแต่ดอกงามๆใส่ถุงมือเด้อมื้อนี้บ่ให้อันมือมันเหลียง ดอกงามอีหลีจ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บดอกฟันสิงโต กับยายหลานพาเพิ่น เก็บมวนเก็บ นี่หลายเบิ่งแน่ ได้หลายแล้ว จะไปเฮ็ดดอกไม้สิไป โอ้สิไปเฮ็ดดอกไม้พุ่นนะสิไปเฮ็ดน้ำผึ้งเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็เลยปีนี้ก็เลยว่าอยากลองเบิ่ง อยากลองเฮ็ดคือเขาเจ้าแม่จ้ะ เห็นดอกมันใหญ่นำแน่ล่ะ ก็เลยมาเก็บ โอ้บ่ได้เอามีดมานำเนาะสิได้ตัดเอาอ่อนๆมันไปลวก จิ้มน้ำพริก เด้อท้ายๆสุดก่อนสิเก็บเอาไป ลวกกินกับน้ำพริกอยู่ ได้หลายแล้วจ้ะได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว เรียกสวยเรียกได้ สวยเรียกได้เลือกแต่ดอกใหญ่ๆ งามบ่จ้ะงามบ่ ดอกงามๆดอกใหญ่ๆงามๆโอ้ยสะอ่อนหลาย วันนี้ก็สิไปนั่งเฮ็ดเด้อจ้ะบัดนี้โอ้ย สวยเลือกได้เลือกเอาแต่ดอกสวยๆ ได้หลายเด้อจ้ะ ได้หลายเป็นตาหน่าย โอ้ยดอกงาม ดอกงามคักงามแน่ สะอีสะออนหลาย เก็บม่วนจ้ะ เด็ดแตกแปะแปะแปะ หลายอีหลี หลายเป็นตา สะอีสะอ่อน โอ้ยหญ้า หางมา นี่จ้ะ บอกแล้วว่าหญ้าหางม้ามันขึ้นอยู่นี่ โอ้ ได้ฮอดหญ้าหวาน หญ้าหวานขึ้นอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หญ้าหวาน พุ้นน่ะ ได้หญ้าหวานพร้อม ได้หญ้าหวานไปกินกับป่น กับแจ่ว แต่กับน้ำพริกก็แซ่บเด้อจ้ะ หญ้าหวาน เออ ฮู้แล้วว่าหญ้าหวานอยู่แถวนี้หลาย สิได้มาเก็บแถวนี้แหล้วหญ้าหวาน งามอีหลีเด้อจ้ะ งามอีหลี ขึ้นงามอีหลี แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ อวบๆ โอ้ย ยังตุ่มๆ อยู่ก็หลายอยู่ ได้เก็บหลายรุ่นอยู่นี่ ได้เก็บหลายรุ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามหลาย สะออน สะออน ได้ดอกใหญ่ๆ สะออน สะออน เก็บม่วนจ้ะ เก็บม่วน ตอนเก็บม่วนอยู่ดอกเนาะจ้ะ ตอนเฮ็ดนี่ติ <laughs> ตอนเก็บนี่ม่วนหลาย ตอนเฮ็ดนี่ติยาก ซ้ำสิแล้ว ได้พอ 400 500 ดอก คือเขาเจ้าว่าบ่ เฮ็ดเทื่อหนึ่งอะ 400 500 ดอก อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งอย่าฟ้าวเบื่อกันมันหลายโพด หลายอีหลีเบิ่งนี่ แต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ สวยๆ พอละจ้ะ หลายแล้ว นี่นั่งเฮ็ดเบิดมื้อละมื้อนี้ ว่าสิพอเห็นดอกใหญ่ก็เอาอีกคือเก่า พอละ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันอ่อนๆมันเนาะ ไปลวกกิน เอาไปแกงก่อนนะ สิเก็บเอาไปแกงก่อน แกงขี้เหล็กคือเพิ่นว่าแหม โอ้ย สิเก็บเอาไปแกงก่อนจ้ะ ต้นอ่อนๆมันเนาะ ต้นอ่อนๆมันเอาไปแกงขี้เหล็ก โอ้ย บ่ได้เอามีดมา มื้อหลังก่อนสิเอามีดมานำ มาตัดเอา ไปแกงขี้เหล็ก ได้ส่ำนี้ละจ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ หวัดดีจ้า งามหลาย บายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า